ครับ สวัสดีนะครับ ก็ที่สัญญากันไว้นะครับ ว่าจะมา รีวิวนะครับ รีวิวตัว เขาเรียกว่า cnc เนาะ ก็เป็นประมาณกึ่งอะ ไม่ใช่แบบอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ ก็ มันก็ สะดวกขึ้นเยอะนะครับ ไม่พูดมากเลยเข้าเรื่องเลยนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ราคาหมื่นปลายๆนะครับ ราคาอยู่ที่หมื่นปลายๆนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ ราคาต่างประเทศอยู่ประมาณ 9,600 นะครับ 9,600 นะฮะ ก็ในบ้านเราก็ประมาณ 16,000 นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ 16,000 17,000 นะครับ แล้วแต่ร้าน 20,000 ก็มีนะครับ ตัวเดียวกันนี่แหละนะครับ ถ้าเราซื้อมาแล้วนะครับ มันก็จะมีโมมาให้นะครับ โมก็คือตัวที่จะ ใช้เวลาเราขึ้นรูปนะครับว่าจะมีแบบโน้นแบบนี้นะครับ แต่มันจะใหญ่นะครับ คุณก็ต้องไปสั่ง นะครับ คุณก็ต้องสั่งทำอีกนะครับ สั่งทำโมอีก ก็หน้าตามันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมสั่งให้เขา ทำทรงไว้เลยว่าพอขึ้นแล้วมันจะเป็นทรงประมาณนี้เลยนะครับ ให้เห็นเลยนะครับ เวลาหามันจะง่ายนะครับ ผมสั่งมาหลายตัวนะครับ ตอนหามันจะหายากนะครับ ทีนี้นะครับ ข้อดีนะครับ เอาข้อดีก่อนเลย ข้อดีก็คือ คุณสามารถที่จะขึ้นรูป ทุ่นนะครับ ขึ้นรูปทุ่นชิงหลิวเนี่ย ให้ได้ขนาดเท่ากันนะครับ ส่วนเรื่องของน้ำหนักมันจะลดหลั่นนะครับ มันจะลดหลั่นกันตาม วัสดุนะครับ วัสดุที่ใช้นะครับ บางที ยกตัวอย่างเช่นไม้นะครับ เนื้อไม้นะครับ ความหนาแน่นของเนื้อไม้นั่นจะเป็นตัวแปรนะครับ แต่ขนาดเท่ากันเด๊ะนะครับ ก็มีตัวอย่างที่ผม ได้ขึ้นไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ ทรงที่ขึ้นไปแล้วนะครับ เนี่ยมันจะเท่ากันทุกตัวเลยนะครับ ครับ มันจะเท่ากันทุกตัวเลยนะครับ นี่คือข้อดีนะครับ ข้อดี และก็มันสามารถที่จะขึ้นวันวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราไม่ขี้เกียจนะ มันขึ้นได้ประมาณผมเคยนั่งทำอยู่มันได้ประมาณ500กว่าตัวนะครับ ครับ วันเดียวนะครับ เฉพาะขึ้นรูปนะครับ ไม่ใช่ว่าเราประกบไม้นะ เราประกบไม้แล้วก็ควรจะเหลานะครับ เก็บมุมนะครับ เก็บมุมไม้ออกนะครับคนที่ทำทุ่นก็น่าจะรู้อยู่นะครับ เก็บมุมออกเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้ใบนะครับ ใบตรงนี้มันทำงานหนักเกินไปนะครับ พอมันทำงานหนักเวลามันกดนะครับ กดเข้าตรงนี้มันจะทำให้แกนนะครับ แกนหนีศูนย์นะครับ อันนี้ก็เรื่องง่ายๆทั่วไปนะครับ มันจะมาดันนะครับ คือบางคนบอกว่านิดเดียวมันไม่มีผลนะครับ ถ้าทำประมาณ 10-20 ตัวไม่มีผลครับ แต่ถ้าหลักร้อยขึ้นมีผลแน่นอนครับ อันนี้ชัวร์เลยนะครับ อันนี้ชัวร์เลย คุณอาจจะ เสียลูกตาได้เลยนะครับ เนี่ยที่ผมทำเนี่ยเกือบหักนะครับเนี่ยอันนี้กระเด็นเข้าตา <laughs> มีครับ มี อาจเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ อันนี้วางแกนเป็นหางตันนะครับนี่ก็แยกส่วนกันแล้ว ประมาณนี้เลย ทีนี้มาพูดถึงการควบคุมนะครับ ตัวควบคุมหลักก็จะมี สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์คุมมอเตอร์นะครับ สวิตช์คุมมอเตอร์นะครับ ให้มันหมุนไปในทิศทางไหนนะครับมอเตอร์หลักนี่สามารถหมุนคนละทางได้นะครับ หมุนไปฝั่งโน้นได้ ตัวนี้หมุนมาฝั่งนี้ได้นะครับ หรือจะให้หมุนไปฝั่งเดียวกันนะครับ อย่างที่เราใช้งานนะครับ มันจะใช้คู่กับสวิตช์นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ foot switch นะครับ ที่เท้านะครับ เหยียบเข้าไปนะครับ ขออนุญาตนะครับ เหยียบเข้าไปอย่างนี้ มันก็จะทำให้ตัวนี้ทำงานนะครับ ข้อดีของมันก็คือเวลาเราเอาเท้าออกมันจะหยุดทันทีนะครับ delay นิดนึงประมาณ1วินาทีนะครับ ก็ช่วย save เราได้นะครับ ถ้าเป็นสวิตช์ที่ต่อตรงมันจะไม่หยุด อันนั้นมันอันตรายนะครับ อันนี้เขาก็เลยทำมันอย่างนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ตัวนี้คือ นะครับสวิตช์คุมตัวนี้นะครับ ผมปิดปุ๊บมัน พอเหยียบมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ เปิด นะครับ ครับคุมด้วยเท้านะครับ อีกตัวนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์คุมการขยับของใบมีดนะครับ ตัวนี้นะครับ การขยับเลื่อนไปนะครับโมมันจะอยู่ด้านหลังนะครับ เราจะใส่ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ได้ทรงต่างๆมาไอ้ตัวนี้มันก็จะวิ่งตามนั่นไปแล้วก็ขึ้นรูปลักษณะคล้ายๆกับเราขึ้นรูปแม่กุญแจลูกกุญแจนะครับ อีกตัวหนึ่งสวิตช์ตัวที่3ก็คือสวิตช์คุมใบมีดนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูตัวหนึ่งนะครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ อันนี้ก็ เหยียบที่เท้านะครับ เปิดใบมีดนะครับ ก็ดึงเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นตัวคุมใบมีดเข้าหาตัวแกนนะครับ นี่แหละคือข้อเสียของมันคือความน่ากลัวตรงนี้นะครับ เข้ามาแล้วครับ เกือบชนแกนแล้วก็มากดปุ่มนะครับ ให้มันเดินนะครับ โอ้โหไม่ <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับ ลืมปุ่มนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้อันตรายมากเลยนะครับ ใบมีดมันเดินเร็วไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวคุมความเร็วของ ตัวนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นความเร็วของตัวมอเตอร์นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สักครู่นะครับ นะครับ อันนี้เป็นความเร็วของใบมีดนะครับ เมื่อกี้ลืมตั้งนะครับ อันตรายมากเลยนะ ตัวนี้ห่างนิดนึงนะครับ ขออนุญาตขยับก่อนนะครับ โอเคได้แล้วนะครับถ่ายมือเดียวนะครับ <laughs> ก็ ดูวุ่นวายหน่อยนะครับ ก่อนอื่นก็ปรับนะครับ ปรับความเร็วของ ตัวใบก่อนนะครับ ก็ดึงเข้ามาชนดูนะครับ ก็เปิด ใบมีดนะครับ หลังจากใบมีดก็เหยียบฟุตสวิตช์นะครับปึ๊บ ตัวมอเตอร์หลักก็จะหมุนนะครับ ลองกัดเข้ามานะครับ พอถึงแกนปุ๊บเราก็กดสวิตช์ให้ใบมีดเดินนะครับ มันก็จะทำงานประมาณนี้นะครับ เครื่องก็จะทำงานประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดิน ความเร็วของการเดินใบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเนื้อไม้ด้วยนะครับ ไม้มันแข็งไปไหมมันอ่อนไปไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้ด้วยนะครับ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ